เวียนไฟ สวัสดีครับ พวกเรา เอ็กซ์ ไอ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่โรงเรียนดารุณาราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับผมเย้ สำหรับพวกเรา เอ็กซ์ ไอ นะครับมาอยู่ในโรงเรียนราชบุรีรับรองว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นแน่นอน แต่ว่าเป็นเกียรติมากครับที่ทางโรงเรียนเชิญพวกเรามีส่วนร่วมในกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาตินะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ขอบคุณทางโรงเรียนมากนะครับผมและเรามี mission นะครับสาม mission เลยครับ mission แรกคือการเซลฟี่นะครับผมแบบใดก็ได้ที่เป็นแฟชั่นนะครับผมส่วนที่สองนะครับผมเราก็จะไปตามหาคนที่มี talent นะครับผมคนที่มีความโดดเด่น มีความสามารถไม่ว่าจะหายใจได้ไม่ว่าจะอะไรก็ได้นะครับ ส่วนแบบที่สามนะครับผมก็คือเราจะไปหาสถานที่หรือว่าร้านเด็ดๆนะครับในราชบุรีกันพี่ดี
อ่าสำหรับ mission แรกนะครับภารกิจของพวกคุณคือการไปเซลฟี่กับสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนดรุณาราชบุรีนะครับกติกาก็คือเราจะแบ่งเป็นสามทีม
ไปถามพอ
ทีมละสองคนนะครับซึ่งเจมิน
อ่า
จะได้รับบทเป็นผู้ดำเนินรายการทั้งหมดในวันนี้ผู้เล่นจะต้องแข่งกันไปเซลฟี่ตามสถานที่ต่างๆที่กำหนดให้ครบทุกจุดผู้เล่นต้องพกอุปกรณ์หรือเครื่องแต่งกายตามที่ทีมตัวเองจัดได้เรากำหนดเวลาทั้งหมดภายในสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับทั้งหมดแปดสถานที่นะครับสถานที่แรกคือป้ายโรงเรียนดรุณาราชบุรีสถานที่สองหน้าอาคารเซนต์ปีเตอร์
ใช่ครับผม อ่าเราแกล้งแกล้ง
สถานที่ที่สามกลางสนามฟุตบอลสถานที่สี่หน้าห้องอภิบาลแนะแนวนะครับและสถานที่ห้าจุดประชาสัมพันธ์สถานที่หกสระว่ายน้ำสถานที่เจ็ด บริเวณหน้าโบสถ์
อืม
และที่แปดเซนต์ฟรังซิสฮอลล์
เซนต์ฟรานซิส
โอเคทั้งหมดแปดสถานที่คุณต้องทำให้ได้ ซึ่งเคยมีภาพยนตร์ดังนะครับในตำนานมาถ่ายทำที่นี่ด้วย
โอ้
ทีมไหนตอบถูกสามารถเลือกแฟชั่นเซลฟี่ได้ก่อนเพราะว่าเราจะมีให้เลือกสามรูปแบบเลือกนะฮะในเรื่องของภาพยนตร์ซึ่งเรื่องแรก Friend Zone
Friend Zone
เรื่องที่สองสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
เฮ้ย
เรื่องที่สามมหกทับห้าปากหมาท้าผี
เฮ้ย
เรื่องที่สี่ แต๋วเตะติดระเบิด
อ่ะ
และเรื่องที่ห้าคือคิดถึงวิทยาพร้อมไหมพร้อมไหมจับหูทุกคนนะ
ต้องใส่คะแนน point ครับ
ทีมงานน้องๆสภาช่วยดูด้วยนะ
เรื่องอะไรครับ
ความหวังของพี่เลย
คิดคิดถึงวิทยา
ใครยกก่อนได้ตอบก่อน พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สองพร้อมยัง จะเพิ่งฟังพีดีก่อนฟังพีดีเออฟังพีดีฟัง
เอ้ย เออ เดี๋ยวส่งอยู่
ฟังพีดีเพิ่งยกอีโกงนะเนี่ยไหน หนึ่งสองสามใครคะ
ตะวัน
อ่ะทุกคนพูดพร้อมกันตะวันให้ตะวันตอบ สิ่งเล็กๆเรียกว่ารักถูกไหมคะน้องๆถูกค่ะ แล้วจะมีภาพภาพมาริโอมีเบอร์ปึ้ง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  แล้วตอนนี้ทุกคนก็ได้พับของตัวเองแล้วครับ
เย้ เก่งมากโหแต่ละคน
อ่าซึ่งทุกคนต้องเอาพ็อปนี้ไปเซลฟี่ทุกจุดที่เรากำหนดให้นะครับและสิ่งที่พิเศษคือเราจะมีตัวแทนสภานักเรียนเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกทีมด้วยครับ อ่าและทีม A นะครับพี่ขอเลือก
และตอนนี้นะครับทุกคนพร้อมแล้วที่จะไป mission แรกกันนะครับผมทุกคนพร้อมยัง งั้นเราไปลุยกันเลยครับผมไป let's go
พร้อมแล้วใช่ไหมทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ
อ่ะอันนี้ทีมอันนี้ทีมพี่บอมแล้วก็ ไนท์นะครับผม
เออไปที่อื่น
ไปไกลมากเลยแต่เราเลือกที่จะป่วนทีมที่เราอยากจะป่วนนะครับเราตามไปกันนะครับ อิทัศน์อิทัศน์ไปไหนกันนะไปไหนกันไปไหนกัน
ไปถ่ายงานเดี๋ยวครับตอนนี้
ถ่ายงานเหรอ
แต่ต้องวิ่งนะพี่ครับ
โอเค งั้น วันนี้อากาศเย็นไหมอากาศเย็นไหม
ร้อนมากครับ
อุ้ย ไม่เย็นเหรอ ใจเย็นไหมใจเย็นไหม โอเคครับกินดีนะ ใจเย็นเดินย่ำสนามหญ้าที่เปียกน้ำไปชุ่มๆนะครับ
โอเคได้มา
ผักไหมผักไหม
กลางน้ำกลางน้ำ โอ้ยเนาะ ไอตัวป่วน ออกไป
นี่ปวดไม่ไหวนะเนี่ยโอ้โห โรงเรียนกว้างมาก ไม่รู้จะกว้างไปไหน หนึ่ง หนึ่ง
คือคือแกล้งทีมอื่นบ้าง
เนี่ยตอนนี้เราก็กำลังตามทีมสองไปนะฮะตอนนี้ติดตามไปแล้วตามไปแล้ว เฮ้ย
อย่าลืมมาดูนะ ไป เขาจะถ่ายรูป
นี่ จะถ่ายเต้น โอ้ยถีบเขาถีบผมทุกคนทุกคนเขาถีบผม ในนี้โรงเรียนดารุณาราชบุรีนะครับเรียนสวยนะครับน่าอยู่มากเลยนะครับผมจะมาอยากมาอยู่โรงเรียนนี้นะครับโอเค
น้องเขาฟังบอกว่า
เขาจะตายเลยเฮ้ยอันเนี้ยนะ
โอเคครับก็จบไปแล้วกับ mission แรกนะครับผมเราจะมาสรุปผลกันว่าใครเสร็จก่อนเป็นคนแรกนะครับผมก็เราจะมาสรุปกันพีดีครับยังไงครับใครคนแรกครับผมกติกา
สำหรับ mission แรกนะครับ เราจะมาดูกันก่อนว่าทีมไหนมาถึงแล้วค่อยมา ตรวจข้อมูลกันว่าสิ่งที่คุณทำมานั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ
โอเค
และทีมแรกที่มาถึงก่อนได้แก่ทีม
ทีม
ทีม
ทีม ทีม
ทีมบี
ทีมบี
ตองและอินอาร์นะครับ
อ่า
รอดูรูปรอดู รอดูเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรารอดูรูป
รอดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูฮะ
และทีมที่สองที่เข้ามาติดติดกันเลยนั่นก็ได้แก่ทีม ทีม เอ
เอ
คุณออโต้และคุณตะวัน
เอ
ขออภัยนะ เอ็ม ซี จำเพื่อนไม่ได้นะ และทีมสุดท้ายที่เข้ามาถึงห้องนี้นะและคือคุณทีม C คุณสุบอมและคุณนาย
เอเอ ขอโทษ ฮะ อันนี้ทำงี้ เอ
อ่า
เก่งมากเก่งมาก
ก่อนจะมอบคะแนนเราต้องมาตรวจสอบกันว่าที่คุณไปถ่ายนั้นถูกต้องตามระเบียบ
ใช่
วาทศิลป์หรือไม่
ทวิตเตอร์
อ่า เขียนป้ายอาคาร ซี จี ป่ะนะอ๋อโอเค
ครบทุกคนสนามฟุตบอลครับ
ดูไม่ออกเลย
เฮ้ยไอ้นี่ชัด
ครบไหมครบไหม
เฮ้ยไอ้นี่
แต่
กรุณารับดีก็ไม่เห็น
ดรุณาราชบุรีโรงเรียนเพราะน้อง
น้องอะไร
เพราะน้องติดตาโรงเรียน เออ
กรุณาราชบุรี อันนี้สุดท้ายใช่ไหมแปด
อันนี้สระว่ายน้ำ
เฮ้ย
ดูดูภาพเงาสะท้อนเขาหน่อยเงาสะท้อน
เงาสะท้อน
ดูเงาสะท้อนกรุณาถอดรอง
ผ่านได้ได้ได้ผมให้ผมให้
อาบา จริงหรือเปล่านี่ให้น้องไปถ่ายรูปมาให้เนี่ย
อะไร อ่านก็ไม่ตะวันอีก
เห็นไหม เห็นไหม
ให้ไปสองคะแนนไป
อ่าสองแล้วโอเค
อะไร
ไม่ได้หนึ่งสถานที่ เท่ากับเต็มแปดได้ไปเจ็ดคะแน
เจ็ด
น
โอเคเรามาสรุปผลนะครับผมใน mission ที่หนึ่งกันนะครับผมทีม A ได้ไปแปดคะแนน ทีม B นะครับผมได้ไปเจ็ดคะแนน ส่วนทีม C ได้ไป เจ็ดคะแนนเหมือนกันครับผม แล้วคะแนนของทีม A ได้ไป สองแสน ทีม B หนึ่งแสนคะแนน ส่วนสุดท้ายนะครับผม ศูนย์คะแนนนะครับไม่ได้อะไรเลยกับสิ่งนี้นะครับ กลุ่ม เอ็กซ์ ไอ
We are five.
สวัสดีครับ
พวกเรา
เอ็กซ์ ไอ ก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผมครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ให้เกียรติพวกเราได้มาร่วมกิจกรรมได้โชว์ให้รอยยิ้มและให้ความสุขกับทุกๆคนในวันนี้นะครับผม
ลุงโอ้โหมือสั่น
ไหนถามน้องไหนไหนถามน้องว่าอยากถ่ายรูปกับพวกพี่ด้วยไหม
โอเค อ่ะ อยากถ่ายรูปกับพวกพี่เขาไหม
ไม่ถ้าถ้าถ้าอยาก
สองน่าจะง่ายกว่ามา มาถ่ายตรงนี้ด้วยเหรอ พอแป๊บนึงพอจะลุกขึ้นแบบไหม หนึ่งโรงเรียนดรุณาราชบุรี สุดยอดมาก
Keep it up, keep it up. Never give up. Keep it up, keep it up. Keep it up, keep it up.